สวัสดีครับ เลขยามเช้าในคลิปนี้ แนะนำให้รู้จักนะสูตรของปริมาตรทรงกลมรัศมี R นะสูตรปริมาตรทรงกลมรัศมี R นั้นนะมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามเมื่อ r เป็นรัศมีของทรงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองอันนี้ก็เป็นสมการนะพื้นผิวของทรงกลมจุดศูนย์กลาง ศูนย์ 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 รัศมี r ถ้าเรามองเฉพาะนะระนาบ x y ก็จะกลายเป็นวงกลมรัศมี r สมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองการหาปริมาตรของทรงกลมนะเราจะใช้วิธีนะตัดเป็นแผ่นๆนะแต่ละแผ่นก็เป็นวงกลมนะแล้วก็มีความหนานะตัวอย่างเช่นนะความหนาของแผ่นวงกลมคือ dy รัศมีของแผ่นวงกลมในที่นี้ก็คือวัดจากแกน y มาที่ขอบตัวนี้ก็คือค่าของ x x ในที่นี้ก็มองเป็น square root r กำลังสองลบ y กำลังสองนะหมายถึงรัศมีของแผ่นกลมแผ่นนี้นะ การหาปริมาตรของทรงกลมนะเราจะใช้วิธีอินทิเกรตนะหาปริมาตรของทรงกลมแบบจาน นั่นก็คือนะแผ่นสีน้ำเงินเนี่ยนะเป็นหน้าตัดของแผ่นวงกลมความหนา dy นะรัศมีของแผ่นวงกลมนี้ก็คือวัดจากจุดนี้นะบนแกน y มาที่ขอบนี้คือค่า x อ่ะมามองกันทีละขั้นทีละตอนนะการหานะปริมาตรของทรงกลมโดยวิธีนะอินทิเกรตนะแบบจาน มองความหนาของจานสีน้ำเงินเนี่ยเป็น dy นี่ความหนา y เปลี่ยนค่าจากลบ r ถึง r นะที่ระยะ y ใดๆนะพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลมก็คือ พายแล้วก็รัศมีกำลังสองรัศมีนั้นวัดจากจุดนี้มาที่ขอบก็คือค่า x ก็เป็น พาย x กำลังสอง x กำลังสองมีค่าเท่ากับ r กำลังสองลบ y กำลังสอง เพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกลมก็คือการอินทิเกรตจากลบ r ถึง r พื้นที่หน้าตัดคูณความหนา นะก็หมายถึงมองเป็นแผ่นกลมซ้อนเป็นชั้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 นกันอย่างเงี้ยนะ คำนวณจริง ก็เป็นอินทิเกรตจากลบ r ถึง r นะแล้วก็ พื้นที่แผ่นวงกลมคูณความหนา อินทิเกรตและนะ แทนค่าสูตร ay นะพื้นที่หน้าตัด พายคูณกับ r กำลังสองลบ y กำลังสอง r กำลังสองอินทิเกรตและได้ r กำลังสอง y นะ y กำลังสองอินทิเกรตและได้ y กำลังสามส่วนสาม แทนค่านะ y เป็น r ลบทิ้งด้วยแทนค่า y เป็นลบ r แทนค่าแล้วคำนวณแล้วก็จะได้ปริมาตรของ ทรงกลมรัศมี r มีค่าเท่ากับสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม พบกับสาระน่ารู้นะ เลขยามเช้าได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ